ให้ดูพลอยเพทายครับ พลอยเพทายจันทบุรีพลอยเพทายบ่อ กัมพูชาครับรอยต่อนะครับ เป็นพลอยเพทายสนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นพลอยเพทายเก่านะครับไซส์3กะรัต4 5กะรัตมีนะครับ อันนี้น้ำงามนะครับ ก็ให้ดูเป็นพลอย ออกกลมกลมเหลี่ยมนะครับ กลมเหลี่ยม ออกกลม ทรงกลมสวยนะครับ พลอยเพทายนะครับ หยิบให้ดูทีละเม็ด ก็สวยนะครับ ความแวววาวของน้ำนะครับน้ำใช้ได้ครับ พลอยแท้ พลอยเพทายแท้ครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ